ฟอนต์ตัวหนังสือสุดเจ๋งนะครับ เริ่มกันที่ เปิดหน้าเปล่าๆขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดหน้าเปล่าๆขึ้นมาก่อน ไปเลือกคำว่าแอปครับ พิมพ์คำว่า try try นะครับ try x true นะครับ ตรงนี้ จะขึ้นตัวหนังสือตัว e แบบนี้นะครับ คลิกไปเลย ลองตรงนี้ใส่ข้อความได้เลยนะครับครูแจ็ค เท่ๆนะครับนี้ อันนี้ฟอนต์นะครับ เลือกได้ครับ เลือกลาย ความสูงนะครับ ลาย H border ความกว้าง ตรงนี้มาเลือกสีนะครับ เลือกสีส้ม เสร็จเรียบร้อย add เลยครับ add design แน่เจ๋งไหมครับ ง่ายไหมครับ แค่คลิกเดียว อย่างเท่ เท่ไหมครับ ทดสอบ นี่ โอเค อย่างเท่ครับ